สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันพุธที่ สิบเก้า มิถุนายน เกมปรับปรุงระบบก็เพิ่มกัปตันคนใหม่ Admiral คนใหม่มา เจิ้นเหอนะครับ เรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ
I am Zheng He,
อ่า
captain of the Great Ming Expedition.
ภาษาอังกฤษเชงฮี <laughs> เจิ้นเหอ เจิ้นเหอก็สายผจญภัยนะครับอ่าหัวหน้าขันทีเพราะว่าเขาเป็นผู้บัญชาการที่ออกไปตระเวนสำรวจดินแดนของราชวงศ์หมิงนะครับภาษาที่ใช้ภาษาจีนเลเวลห้า ภาษาเมืองคเม <laughs> เลเวลสี่ เราดูประวัติสักเล็กน้อยอ่าเป็นเจ้าหน้าที่ข้าราชการของราชวงศ์หมิง รับตำแหน่งหัวหน้าขันที จากความสำเร็จทางการทหารของเขา ก็เดินทางไปยังแอฟริกาถึงเจ็ดครั้งอืมก็เป็นกองเรือมหาสมบัตินะครับ เรือลำใหญ่ขนของไปกลับแล้วก็เยอะเลย แล้วก็ขยายอิทธิพลของราชวงศ์หมิงตามคำสั่งของจักรพรรดิยงเล่ออ่าโอ้โห ก็มาถึงเมืองไทยด้วยนะครับ แล้วก็เลยเป็นที่ที่เขาไปปรากฏก็เป็นที่ชื่นชมแล้วก็มีองค์พระใหญ่ก็เรียกว่าซัมปะกงนะครับอ่าเรามาดูเอฟเฟกต์นะครับ Job Effect ดูสิ เพิ่มพลังการโจมตีด้วยปืนใหญ่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ป้องกันภัยพิบัติ Filtration นะครับ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดขึ้นบนเรือ เพิ่มความเร็วเรือขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลดการใช้สินค้านะครับ ในการแลกเปลี่ยนสินค้าลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลเวลหนึ่ง มาดู Character Effect อ๋อเวลาไปรายงานผลการสำรวจ ก็จะเพิ่มชื่อเสียงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค้าขายสินค้าหัตถกรรมพวกคราฟก็ได้ราคาดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีดีมากเลยนะครับสินค้าพวกแลกเปลี่ยนที่เป็นคราฟนี่ก็ราคาสูงอยู่เลเวลสามสิบก็ใช้ได้ง่าย Ignore Marine Damage ก็ Negate นะไม่ได้รับผลกระทบ มีโอกาสไม่ได้รับผลกระทบเมื่อถูกฟันดาบนะครับ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ skill นี้ก็น่าสนใจเป็นเลเวลสองนะครับ ลดการใช้น้ำใช้อาหารลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน skill ประจำตัวด้านดีเลย ก็คือ มีการ heal ลูกเรือที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ ขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ยุทธนาวี ชนเป็นพื้นที่แล้วเกิด quarreling ก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ อันนี้เราเคยเห็นอยู่แล้วนะครับ ก็แต่ชนเป็นพื้นที่ก็ เป็นการชนที่น่ากลัวนะ โดนทั้งกลุ่มเลย อันนี้ สุดยอดเลยนะ เลเวลสองเลยนะครับ ตีเป็นกลุ่มเลยนะครับ ตีติดพิษเป็นกลุ่ม อ่า เลเวลสองก็อำนาจรุนแรงขึ้น เลเวลห้าสิบ เราใช้งานได้ง่ายนะ ยุทธ อ่า การสู้กันตัวต่อตัวก็มี Counter Attack เลเวลสองนะ มา skill ที่ใช้กังหันเขียว อืม เพิ่มความเร็ว เรือขึ้นหนึ่งน็อต แล้วก็ลดการใช้น้ำใช้อาหาร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง โอ้ เลเวลหนึ่งใช้ได้เลย ก็มีประโยชน์มากๆนะ เราต้องวิ่ง speed เร็วๆ แล้วก็ลดการใช้น้ำใช้อาหารด้วย อืม อันนี้ก็ สุดยอดนะ ใน ในการที่เรา ต้องไปแลกเปลี่ยนสินค้าเนี่ย เราจะทำให้ราคาสินค้ามันดีขึ้นน่ะ เอ่อ แล้ว หมายความว่าในส่วนที่กองการเจรจานะ negotiation ในหมู่บ้านน่ะ ก็จะประสบความสำเร็จขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดราคา สินค้า price นะ price negotiation เออ เราก็จะได้ของได้เยอะขึ้นนะครับ เลเวลยี่สิบเอง อืม Company Warfare อ๋อ ฟื้นพลังทั้ง Durable แล้วก็พลังชีวิตลูกเรือขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นทั้งสองด้านเลยนะครับ โอ้ ดีดีดี ใช้ฟื้นพลังนะครับ อ่า เลเวลสี่สิบ อันนี้เลเวลหกสิบด้านผจญภัย อันนี้ก็สุดยอดเลย <laughs> สายผจญภัยห้ามพลาดเลย เพราะว่า เราไปขุดของอะไรที่มันดินแดนที่มันแบบถุงระดับ A ระดับ สูงๆเนี่ย มันต้องมีค่า Gathering เอาของ ค่า Observe ด้วยค่าต่อสู้ด้วย เพิ่มขึ้นมาเจ็ดหน่วยเลย เป็นเวลาสิบนาทีนะครับ อ่า นี่สุดยอดเลย ก็ ระดับสี่ดาวห้าดาวแล้ว เมด มาครั้งนี้นะครับ อ่า Zhenghe ไม่น่าพลาดนะครับ
I am Zheng He,
ใครใครใครเล่นได้ก็
captain of the Great Ming Expedition Fleet.
มีเนื้อเรื่องอะไรด้วย ให้น่าสนใจ เมดผมเห็นเห็นเห็นมาก็เป็นเมดระดับ A กับระดับ B มาให้ด้วยนะครับอ่า โอเคครับ มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยผมอาจจะทำเป็นคลิปโดยเฉพาะ ถึงเรื่องราวของ เจิ้งเหอผู้บัญชาการกองทัพ เรือมหาสมบัติ <laughs> โอเค ไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ ไว้ติดตามตอนต่อไปที่ผมจะมาทำ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้สวัสดีครับ